และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือผลงานการออกแบบระบบตรวจจับไฟป่าที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลสมาร์ทโฟนและขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียนที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศการออกแบบบนเวทีเพื่อความยั่งยืน Re:Create Design Challenge ซึ่งจัดขึ้นโดย SAMSUNG และ Dezeen นิตยสารออกแบบและสถาปัตยกรรมชื่อดังไปได้สำเร็จค่ะ
สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมป่วนสนุก
โดยผลงานนี้มีชื่อว่า Solar Lookout เป็นแนวคิดการพัฒนาระบบและอุปกรณ์ตรวจจับไฟป่าที่สร้างขึ้นจากวัสดุรีไซเคิลจากสมาร์ทโฟนของ SAMSUNG และการใช้พลังงานหมุนเวียนในการทำงาน โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยลดระยะเวลาระหว่างการเกิดไฟป่าและการแจ้งเหตุครั้งแรกให้สั้นลง โดยตัวอุปกรณ์นี้มีลักษณะเป็นเสาติดตั้งสมาร์ทโฟนของ SAMSUNG ไว้ภายในภาชนะโลหะที่มีช่องเปิด ออกแบบมาอย่างดีเลยค่ะ เพื่อให้กล้องของสมาร์ทโฟนสามารถจับสภาพแวดล้อมภายนอกได้โดยติดตั้งอยู่เหนือพื้นดินที่มีความสูงประมาณ สิบ ฟุตหรือราวๆ สามร้อย เซนติเมตร ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่า โดยการทำงานจะใช้กล้องสมาร์ทโฟนเพื่อตรวจจับความผิดปกติ เช่นไฟหรือว่าควัน แล้วก็ใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยระบุเหตุที่เกิดขึ้น และสื่อสารผ่านระบบเครือข่ายแบบตาข่าย หรือว่า Mesh Networking เพื่อรายงานข้อมูลเชิงพื้นที่ รวมถึงรูปแบบสภาพอากาศ และคุณภาพอากาศในบริเวณดังกล่าว ส่วนพลังงานที่ใช้จะมาจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าสิบ วัตต์ด้านบนเสา โดยทำหน้าที่ สอง อย่างค่ะ ก็คือ หนึ่ง ผลิตพลังงานให้กับสมาร์ทโฟน และ สอง ทำหน้าที่ให้ร่มเงากับสมาร์ทโฟน เพื่อให้ตัวเครื่องไม่ร้อนจนเกินไปนอกจากนี้แต่ละเสาจะมี power bank ของ SAMSUNG ทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานสำรอง เพื่อให้อุปกรณ์สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องในยามค่ำคืนด้วยค่ะ และด้วยการออกแบบที่ครบครันทั้งฟังก์ชันการใช้งานและการออกแบบอย่างลงตัว ก็ทำให้ทีมผู้พัฒนา Solar Lookout คว้ารางวัลชนะเลิศ พร้อมเงินรางวัลกว่า หนึ่งหมื่น ปอนด์หรือราวๆ สี่แสนสี่หมื่น บาทไปได้สำเร็จ และเชื่อว่าถ้ามีการต่อยอดการใช้งานจริงก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะช่วยให้ชุมชนสามารถระวังภัยไฟป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ